ค่ะทุกคนวันนี้เรามีอะไรสำคัญทุกคนด้วยนะคะนี่ไงนางบอ ง
Oh, come on.
เรามาแกะดูกันเลยค่ะ ว่ามันสวยแค่ไหนมันพูดตามได้ด้วยนะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะมีหลายอันนะคะหรือที่ละมีบกโกบาแล้วก็มีน้องอันนี้ด้วยนะคะเรามาเปิดฟังกันเลย
ทำยังไง
น้องบองน้องบองไปได้ด้วยอ่ะน้องบองจ๋าได้จ๋าจ้าก็น้าจ้าเจ้า
ให้น้องบองสวัสดีทุกคนหน่อย
ต้องมีสีดามีโลจะนาก็ต้องมี
เอาให้ทุกคนดูหน่อยน้องบองหน้าตาเป็นไงบ้าง มีอะไรบ้าง
น้าบองอยาก
ฮะ
น้าบอง
เอาน้องบองให้ทุกคนดูหน่อย
ทำไมไม่พูดตาม
เอาน้องบองให้คนดูหน่อย
เอ้ย
อันนี้น้องบองให้ทุกคน
เฮ้ย อย่าพูดตาม
เอา
จ้า นี่น้องบองพูดได้น้องบองพูดได้ไหมพูดได้ทำไมเฮ้ยขยับขยับดีอะขยับดีมากขยับดีมากฮ่าทำเอ็ดเหมือนที่ทำไง
ให้พูดสวัสดีทุกคนสิ
ว้าว
ให้รายงานตัวให้น้องบองรายงานตัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หันมาทางนี้หนูชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรคะน้องบองหนูชื่ออะไรคะน้องบองต้องมีสีดามีลอจะนาก็ต้องมีสังทอมีคุณแห้งกัน
มันจะหักอ่ะเขาไม่ให้ขยับมันจะหัก เดี๋ยวมันจะหัก
ก็จะมีสังทอ
เอาให้ทุกคนดูสิหน้าน้องบองเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีคุณแห้งก็ต้องมีวันทอ
จับตรงนี้
ทุกคนต้องจับตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตามันก็จะเป็นตามันนะคะ ก็จะเป็นผมมันนะคะสีขาวค่ะ
ตาน้องบอง
อันตาน้องบองนะคะ ก็จะเป็นปากน้องบองนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้เกิดของน้องบองนะคะ ก็จะมี
เอาไว้ไปอะไรพี่เวลาคะ
เอาไปให้
เอาไปเซอร์
เอาไป เอาสุดท้ายพี่เวลากันค่ะเราเปิดฟังอีกกัน
ใครซื้อให้คะ
แม่จ๋าค่ะ พี่แม่จ๋าเอาเอิ่มตังมาชิดให้ค่ะ มันเปิดดูกันว่าไป
ต้องขอบคุณหรือยังต้องขอบคุณอะไร
ค่ะคุณค่ะแม่จ๋าใจดีจังเลยที่ซื้อตังบอกมาให้ ถ้ากลับบ้านไปพี่เบสตกใจหัวใจไม่ไหวแน่นอน เฮ้ย
บอกน้อง
กับน้องบอยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาน้องบอง bye bye ทุกคนด้วย
บ๊ายบาย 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 ยูทำมาสบายพี่เองก็เอ้ยน้องบองนะคะกันเฮ้ยเฮ้ย
อืมเดี๋ยว
น้องบอง
ว้าว
ไอ้ย่าอยากซื้ออยู่ร้านฟ้าละจ้า
เออเมื่อยยังบอ
แล้วก็มี แล้วก็มีบุกโกวาด้วยนะ มีกบบุกโกวาหนังบองด้วยนะ
ไหนลองพูดดูสิ
อ่ะเอาออกค่ะเทออกเทออกเลยจ้า
อ่าเรียกพี่เวลา
พี่เวย์เปิดนี่บ้าบังบังบังไม่พูด
บองปลาร้าบอง
บัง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 
แบตมันหมดแล้วน้องเมย์เล่นแบตหมดแล้วค่ะ
บังไปด้วยนะบัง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 
อ่า
บัง
รักประยุทธ์ไหม
รักประยุทธ์ไหม
น้องมองมาอ่านแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายน้องวังวันนี้เจอกันบ๊ายบายน้องวัง
เอาบ๊ายบายทุกคน
เวลาเป็นอย่างเวลาลงไม้ลงไปลงไปลงไม้อุ้ยได้ละติฮัลโหล
น้องบอง
ฮัลโหลฮัลโหลพี่จูน ฮัลโหลพี่จูน ฮะ